ผลหรือการเกิดที่สืบต่อไปสูงสุดของการสังวาสสังขารแห่งโอปปาติกสัตว์นี้ ก็เป็นน้ำสุกะ ต้องรู้แจ้งในกิเลส ตัณหาอุปทาน และรู้เท่าทันในผัสสะ จับเวทนา จับอารมณ์ อันเป็นปัจจุบันของตนให้ดีแล้ว ฝึกละ ฝึกลด ฝึกหยุด ฝึกดับ เป็นงานกระทำกับจิตแท้ๆ กระทำจริงๆ ก็จะดับสูญสิ้นสนิทการเกิดนี้ได้ จิตสุข จิตทุกข์ เพราะเรื่องเมถุนธรรมก็จะไม่มี เป็นนิพพานสนิทในเรื่องเมถุนธรรม เพราะดับสิ้นถึงรากเหง้าแห่งสมุทัยแท้ขั้นนามกาย หรือมโนทีเดียว ดังนั้นการจะอยากจะปรารถนาทำเมถุนธรรมทางอาการกายหรือทางรูปกายจึงไม่มีด้วย ผู้เสพเมถุนธรรมด้วยจิตว่างอยู่ จึงไม่โง่ที่สุดก็ฉลาดแกมโกงที่สุด การดับต้นเหตุเป็นมโนปุพพัง จึงจะต้องเรียนจิตเจตสิกรูป หรือกายเวทนาจิตอันแท้จริงและดับการเกิดให้ได้ตั้งแต่รูปกาย หรือชลาพุชโยนิให้เนียนสนิทไปให้ได้ จนถึงโอปปาติกะโยนิขั้นนามกายให้ได้จริง ที่มันยังไม่ถ้วนรอบจริง จบไม่เด็ดขาด ก็เพราะอาสวะกิเลสตัวโอปปาติกะของตนยังไม่ดับมอดหยุดจริงๆ มันยังมีแรงดิ้น เรายังทำความสงบ ยังฆ่า ยังปล่อยวาง ยังทำความอ่อนแรงให้โอปปาติกะสัตว์ในเรื่องดังกล่าวนี้ยังไม่ได้นั่นเอง ยังไม่เป็นความฉลาดแท้ของผู้ที่ได้ชื่อว่า ฉลาดสุดยอดจริงๆ อริยะอรหันต์ คนนั้นเริ่มมีปัญญาที่เป็นสัญชาตญาณอันฉลาด เพราะได้วิวัฒนาการขึ้นมาจนได้ชื่อว่ามนุษย์แล้วนี้ นับว่าสูงมากจริงๆ จึงพอรู้ในธรรม รู้ความต่ำความสูง อย่างน้อยที่สุดก็รู้ได้ลางๆในก้นบึ้งของจิตวิญญาณ เป็นจิตใต้สำนึกทำงานอยู่เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งชักจะรู้รำไรรำไรแล้วจริงๆว่า การเกิดเป็นทุกข์ ชาติปิทุกขา ดังนั้นเมื่อกระทำประพฤติกรรมเมถุนอันเป็นการประกอบกิจที่เป็นไปเพื่อทุกข์ เป็นไปเพื่อการเกิดขั้นหยาบๆชัดแท้ออกปานนั้น ก็จึงทำกันอย่างปิดบัง ลับหูหลบตา สำหรับผู้มีจิตวิญญาณเป็นมนุษย์แล้ว มนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง เพราะเขายังอายจริงๆที่ตนยังแตะต้องประพฤติกรรมอันต่ำนี้อยู่ ดังได้อธิบายมาแล้ว แต่นั่นแหละ เมื่อใดกิเลสตัณหาตัวร้ายกาจมันแสดงความเก่งขึ้นหน้ามากๆ จนการกลับกลายเป็นสัตว์โลกที่มีจิตวิญญาณโง่ๆ ปัญญาซามๆ จนกลับไปเหมือนเดรัจฉานสัตว์ แม้แสดงพฤติกรรมแห่งการเกิดอย่างหยาบออกปานนั้นก็ไม่รู้จักอาย จนไม่รู้ความสูงความต่ำ ไม่แจ้งในกุศลธรรมอกุศลธรรมแท้ๆจริงๆได้ เนื่องมาแต่ความไร้ปัญญาทางจิตวิญญาณจริงๆ แม้เขาเหล่านั้นจะเจริญสูงส่งทางวัตถุ และสูงยิ่งทางโลกิยะปัญญาปานใดก็ตาม ก็จะยังเวียนวนสูงสูงต่ำต่ำโง่โง่ฉลาดฉลาดอยู่นั่นเอง และไม่ฉลาดแท้เป็นที่สุดได้ นี่แหละคือโลก คือความวนเวียนอันหลงว่าตนฉลาด แต่ก็ไม่เห็นฉลาดจริง มันวนไปเวียนมาจากโง่ในเรื่องหนึ่ง แล้วก็ไปฉลาดในอีกเรื่องหนึ่ง แต่ในความฉลาดนั้นก็กลับไปแสดงความโง่อยู่อีกเรื่องหนึ่ง อันเป็นการก่อการเกิด ไม่กามก็ภพชาติอยู่เป็นสังขารธรรมอยู่นั่นเอง ยิ่งกว่านั้น หากผู้ใดหลงขนาดหนักขึ้นไปอีก จนถึงขั้นดิ้นยิ่งขึ้นในการประกอบพฤติกรรมแห่งกามแห่งภพ โดยใช้ปัญญาดัดแปลงหาเหลี่ยมใหม่ๆเพื่อเสพกามเสพภพให้เป็นกามวิถานต่างๆ เป็นภพวิถานนานาขึ้นมาเสพเข้าอีก ก็ยิ่งแสดงถึงความบ้ากามและบ้าภพหนักไปใหญ่ เพราะยิ่งเลยเถิดไปไกล ก็ยิ่งเสพกามวิถาน เสพภพวิถานกันถึงขั้นไม่ใช่ธรรมชาติ และก็ได้เลยธรรมชาติไปไกลสุดแสนไกลยิ่งล้นแล้ว ทั้งกามทั้งภพ แม้กามเมถุนอันหมายถึงการสืบพันธุ์ต่อเผ่าต่อพันธุ์ ซึ่งสัตว์เดรัจฉานมันก็รู้ มันก็ยังยึดมั่นตามธรรมชาติ ไม่หลงผิด ไม่เมามายจนเลยเถิด แต่คนผู้เมามายในกามขั้นหนักขั้นเลยเถิด ก็ไม่เหลือสภาวะของการสืบพันธุ์ไว้แล้ว แม้จะยังใช้อวัยวะสืบพันธุ์ปรุงกามอยู่ก็ตาม ก็ทำให้มันตะแบงจากธรรมชาติไปเสียหมด เพราะความเมามายโมหะขั้นหนักจนเรียกว่าสุรา หรือเมรยะหรือมัชชะนั่นแหละ คือมืดเมา มัวเมาในกามในภพต่ำลึกไปทุกทีทุกที มุ่งปรุงรสการสัมผัสเสียดสี การกระทบรูป ลิ้มรสแท้ๆที่เรียกว่ากามตรงๆชัดๆกันเลย ให้แปลก ให้แหวก ให้วิถานหนักขึ้นหนักขึ้น เพราะเบื่อกามรสในรูปแบบโครงสร้างเก่าๆ นั่นคือความก้าวหน้าเจริญยิ่ง หรือมีปัญญาสูงฉลาดของคนขั้นผู้มีโลกิยปัญญาเจริญรุ่งเรือง ก็น่าเสียดายที่มีปัญญาแทนที่จะเอามาใช้ในการหัดรู้ความละเอียดในทุกข์ในสมุทัย เพื่อละกามละภพ แต่กลับเอาปัญญาไปหาทางเพิ่มกามให้หนัก เพิ่มภพให้ใหญ่แอขึ้นอีกเสียนี่ ส่วนด้านเสพภพก็มีอีกมากมายเหลือคณาจะกล่าว ล้วนคิดอ่านทะเยอทะยานอยากวาดเพ้อแล้วก็ปรุงสร้างเอามาเสพ ทั้งที่เป็นเพียงอรูป ทั้งที่เป็นรูปแท้ๆ แล้วก็หลงเห็นว่าเป็นสุข เป็นลาภ เป็นยศ เป็นสรรเสริญ เป็นวิชา เป็นความเก่ง อันเกินอันเลยความจำเป็นที่แท้จริงไปทั้งนั้น ตัวอย่างง่ายๆก็เช่น หาทางสร้างยาเสพติดมาดับจิตวิญญาณของตนให้วิสัญญีหรืออสัญญีจากโลกจากสังคม ไร้ความรับผิดชอบในบาปบุญชั่วดีให้ยิ่งยิ่งขึ้น ทำตนเป็นพระพรหมเก๋ๆ หรือดูๆก็เหมือนจะทำตนเป็นพระอรหันต์ คือเป็นผู้พ้นบาป พ้นบุญ พ้นดี พ้นชั่วเอาทีเดียว เพราะไม่ยึดบาปบุญ ไม่ยึดดีชั่วแล้วนี่ โดยการสร้างโลกแห่งตน พบแต่ผู้เดียว เป็นใหญ่ในตน มีอัตตาธิปไตย เป็นผู้มีเสรีภาพสูงสุดไม่แคร์ใคร ดังที่ได้กล่าวถึงมาแล้วให้ยิ่งยิ่งขึ้น มันก็เป็นยอดปัญญาจริงๆเก่งแท้ๆทีเดียวแต่มันล้วนไม่ใช่เรื่องของญาณของปัญญาที่เป็นไปเพื่อโลกุตระเอาเสียเลยจริงๆมันหามัชฌิมาไม่ได้โลกุตระธรรมนั้นเป็นไปเพื่อมัชฌิมา มันไม่มีสัมมากันเอาเลยโลกุตระธรรมนั้นเป็นไปเพื่อสัมมามันมีแต่ความเลยเถิดทั้งกามสุขคลิกานุโยคและทั้งเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคชัดๆเป็นความเลยเถิดที่สั่งสมเอาสภาพสุดโต่งทั้งสองอย่างไว้ในตัวคนคนเดียวกัน หนักทั้งกามหนักทั้งภพ และเวียนวนอยู่ในกามอันเข้มข้นอยู่กับภพอันมืดมัวและเมามาย เช่นฮิปปี้อย่างนี้มันจะเป็นพวกเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันอีท่าไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้มีปัญญารู้เท่าทันความพอดีความเหมาะควรให้ตรงตามเป้าหมายหรือตามความเป็นจริงที่ถูกหน้าที่ถูกเรื่องถูกราวตรงๆเสมอๆมัชฌิมาหรือสัมมาหรืออรหังตามระดับตามภูมิและมีกาละมีเทศะประกอบกรรมเสมอ โดยเฉพาะพระองค์สอนให้คนฝึกหัดเสียสละตัวตนไม่เอาแต่ใจตัวไม่เสพไม่ติดอะไรให้ได้หมดเกลี้ยงในโลก พระพุทธองค์ทรงสอนให้ฝึกหัดความไม่ติดยึดความไม่หลงเสพความไม่เมาไม่ติดกามเอาจริงๆไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดๆมันก็ล้วนไปกำหนัดอยากใคร่เห็นเป็นอร็ดอร่อยหลงเป็นสุขอยู่ก็ไม่เอาทั้งนั้นเพราะสุขมันไม่มีมันเป็นความตลบตะแลงความหลอกลวงอลิกะ ดังนั้นจึงเรียกว่าสุขอันตลบตะแลงสุขคลิกะ ยิ่งเป็นกามคุณห้าด้วยก็ยิ่งเป็นมายาใหญ่ใครไปหลงว่าเป็นสุขแล้วก็ติดแล้วก็เสพอยู่ก็เรียกว่ากามสุขคลิกานุโยค ถ้าไม่หลงกามว่าเป็นสุขซึ่งเป็นความตลบตะแลงขนาดใหญ่สุดแล้วก็จะไม่ทรมานตนไปก่อภพก่อชาติเป็นแดนพรหมแดนสวรรค์คือไม่ไปสร้างรูปภูมิอรูปภูมิให้แก่ตนเอาด้วยวิธีใช้วัตถุใช้ยาเสพติดหรือแม้การใช้นั่งหลับตาปั้นจิตเอาเช่นฤาษีชีไพรพากันทำมาก่อนเช่นชฎิลดาบสแม้อุทกดาบสอาลารดาบสพาทำนั้นก็ไม่เอาเพราะมันไม่จริงมันก็ยังคือสมมุติหรือคือบัญญัติที่เรายึดไม่ได้ทั้งนั้นและยังต้องสร้างต้องก่อเอาจึงจะได้ด้วยแต่แล้วก็ยังเป็นภพหาทำลายอัตตาลงได้ไม่ จึงเป็นความเหน็ดเหนื่อยกิลมัฏฐะเปล่าแต่ก็ยังไม่สิ้นอัตตาลงได้ จึงเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค อันมาจากอัตตะบวกกิลมัฏฐะบวกอนุโยคถ้าใครต้องไปสร้างไปก่อเอาต้องเป็นทาสตาหูจมูกลิ้นกายใจตนเองโดยต้องยุ่งยากหนักหนาเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวพันเป็นภาระอยู่ออกปานนั้นมันก็ยังเป็นภาระเป็นสภาพต้องสร้างต้องก่อต้องอาศัยอยู่นั่นเองอันไม่รู้แล้วไม่รู้จบ พระพุทธองค์ทรงสอนให้รู้ปัจจุบันให้แจ้งในอุปทานและดับอุปทานที่จิตให้ได้ทุกๆขณะไม่ให้ยึดกามไม่ให้ยึดภพให้ทำความแล้วทำความจบ ผิว่าใครเห็นกามสุขคลิกานุโยคและเห็นอัตตกิลมถานุโยคทั้งสองอย่างซึ่งอยู่ในคนคนเดียวกันได้ ก็เป็นผู้มีตาทิพย์หรือธรรมจักษุที่สำคัญ อันอาจจะอยู่ในคนที่เป็นเช่นฮิปปี้ หรืออยู่ในคนที่ดิ้นรนหาทางเสพ ซึ่งจะเสพสุขตามความใคร่ ความอยาก กาม ความยึดของตน อัตตะ ให้เสรีให้วิถาน และหาทางมีอัตตาธิปไตย โดยไม่ยอมรับสังคม ไม่เห็นแก่สังคมเด็ดๆขาดๆ มันเป็นเรื่องอัตตาอย่างสูงสุดด้วย เรื่องกามผสมเรื่องอัตตานี้มิใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จริง มันเป็นเรื่องลึกเรื่องไกล แม้แต่เสพกามทางรูปภาพทางสีสัน เช่น แวนโกะจิตรกรเอกผู้หลงอยู่ในโลกแห่งรูปภาพและสีสัน จนที่สุดเขาได้เสพกามแห่งรูปภาพและสีสันอย่างถึงจุดสำเร็จความใคร่สุดยอดเต็มที่ เขาก็ถึงขั้นอัตตวินิบาตได้ คือเขายึดอัตตานั้นเป็นแดนภพอันสูงสุดของเขา โดยเต็มใจที่สุดที่จะขอสิงสถิตฝังจิตวิญญาณไว้ณแดนนี้ภูมินี้ อันคือยึดอัตตาไว้ในแดนนรกภูมิหนึ่ง และเขาจะต้องถึงตายให้ได้ในบัดนั้น ขณะถึงอารมณ์ถึงที่สุดแห่งจิตจุดนั้น เขาได้ถึงภูมิที่สุดของเขาแล้ว เขาได้พบที่เขาหลงยึดหลงถือหลงตัดสินเป็นจุดยอด จุดไม่มีที่ต่อไปอีกของเขาแล้ว เขาควรหยุดณที่นี้จุดนี้ไม่ควรเคลื่อนย้ายไปไหนอีกแล้ว